สวัสดีครับเอฟซีของน้องทัตทะทุกคนไหวเมื่งวันตอมเลยลูกเนี่ยน้องทัตทะวันนี้สบายดีเอฟซีของลูกไหมลูกมืนกำมือพอพ้นเออพ้อพ้นว่ะว่ะว่ะวะวะมือพัน <ไว S 1> ขาแ <ไว S 1> ขนทางนี้ไหวไหว สบายดีเอฟซีของลูกไหมลูกกดติดตามน้องถทะให้ได้เด้อน,น้องทัถทะจะได้ผ่านกดเร็วๆคนแม่แม่เพิ่นก็ซักเครื่องให้ยกบวนเขียวมากอีกเออหัวเอ้หัวแมงวันลูกเอ้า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 ไปนี่เอ้าไปนี่เอ้าข้าหมอนวะเบงเบง mới chắc căng mới chắc căng hay phò bưng bưng căng bưng nãy chỉ căng bưng con mình bưng tập con mình bưng con nhoi nhoi nít con mình bưng con bưng ừ ừ กดมันเบิังขนาดน้อย,น,อยอน,นี่นะอืมกาะทาอโออ๋ออ๋อฝนตกปีนละบอกความละโอ้บอกความเด้อลูกเด้อบอกความบอกความบอกความยังบระธนหอนเวลาลูกคืนก่อนลูกคืนก่อนขึนก่อนยังบระธนหอบเวลาเด้อลูกเด้อ Nhà phân bổng của nhà luôn, cho nó con Ngôi đấy thì hai điện con Hm. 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 ไปนี่นะเอ้ยไปนี่นะผลดึงเสื้อเจ้าของเราได้บัตรเก็บเสียเบอรอะไรเอฟซี FC เอ้ยดึงเสื้อเจ้าของเราได้คนคนคนเอาเอาเอา ชะน้อยพ่อจ nói แม่ผีกูได้จน้อยเอ้ยจ nói ก็กระปั่นลวทุกคนยังห่อนเวลาปีนลูกเิ่นพยายามเพิินจากความยังมาทอนเวลาความลูก จมันนอนจะแข้งอี้จ้ะมันนอนเองมันจีเอามันจะแข้งอี้ช่างห่วยเอามันนอนจะแข้งงี้ช่างแู้ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮยเด้ยเอดเลือดหลองเน่เด้อย่าเฮ็ดได้กินเลือดเป็ดลาอะไรนี่อย่าไปเฮ็ด ตืทอท้อกับเบิดอีกแล้วต่อท้ออีกแล้วฮะปั้นถือว่าเป็นกูคนพอดีนะืองานเขากูอีกอืะปั้นกอเลยลูกชายคัเสน้อย ลูกลงหัดแปนเลยเดี๋ยนี้ขึ้นมาก่อนบ้างละหัทะัทะเบิ้งเบจำเนียนทีดีเอาไ้ไปขึ้นมาได้แล้วขึ้นมาไว้ขึ้นมาอ้ทัเอ้ยเอ้อ้ยยไอ้ทัด t ะเอ้ยเอ้ยอ้ยยไอ้ทัด t ะเอ้ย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 ัโคตมาเบิ้งเบ นงีบเพิ่นขึ้นก่อนทุกคนเด้อไอ้ทัดทะนงบขึ้นนอยนึงลูก <laughs> ว๊าบจะเอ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 เห้ยว่ะวะ่ะ วะวาว่าชงกระชิ่วอะไรแบบนี้ชงกระชิ่วแล้วไอตัตาชงชิควอะไรเด้นี่ยนะไอตัตาชงชิควะไอเด้นี่นะไอตัดตาไอทัดา่งชิควอะไรเดนเลลูกจับนิ้วมือฟอนี่ คนๆหาอะไรอยากลุกหาอะไรอยากลุกหาอะไรอยากลุกเอ่อเอออย่าให้ได้ลุกเลยหน้ามืดเข้ามืดเข้าละห่วยห่วยแกส่งตัวเองอยูไป้ห่วยน่ะ มา,มาพี่พี่พี่พออยู่พี่เฮ้ยเฮ้ยาคาถาเขย่ามาพี่ไว้พิกมาพี่ไว้ก็โมยใส่ไผอีกแล้วก็โมยใส่เลยเลยนะ่ะโอ้ชกโมยจะว่าก็โมยเลยแล้วบาทนี่น้องคาถา หันมาทางนี้ลูกหันมานีลูกไว้ว้หันมาพอนีไว้หันมาหาพอนาาพอีไว้ลูกไว้โอ้ biết cái lại thế sơ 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 ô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 , Hôm bông có lời Ôi, nó lại ở lại luôn Vâng <laughs> ดางพนาอโตทีิใส่คุกโอ้ยไปซส้อเรือกระสามแน่แค่นี้นะจ๊ะท่านผู <S <S 1> <S 1> ้ชมทุกท่านน้องทศธาเดี๋ยวพบกันกับคลิปต่อไปเด้อลืมกดติดตามน้องทัศธาด้วยนะ